พามาดูประเด็นเมื่อวานนี้ทำเอาแฟนคลับศิลปินของคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ
ค่ะ
ตกอกตกใจเลยเมื่อวานนี้คุณเจนนี่เนี่ยได้มีการออกมาโพสต์
อืม
Facebook ส่วนตัวบอกว่า ตอนนี้เจนนี่ยูจินป้าแนนป้าน้อยรถคว่ำที่กิโลเมตรที่สิบเก้านะคะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเป็นภาพที่คุณเจนนี่นั้นโพสต์ออกมาเองเลย
อืม
ทำเอาแฟนคลับนั้นตกอกตกใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น คือเนี่ยนะครับเป็นภาพที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีหลังจากคุณเจนนี่นะครับกลับจากการแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดตรัง โดยภายในรถเนี่ยนะครับที่มาด้วยเนี่ย ก็ต้องอัปเดตก่อนว่าทุกคนเนี่ยปลอดภัย
ค่ะ
ซึ่งในรถเนี่ยนะครับมีลูกสาวอยู่ด้วยนะฮะน้องยูจินแล้วก็เป็นญาติที่มาด้วยกัน คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายคนเองก็ตั้งคำถามว่าโหมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
จากการตั้งข้อสังเกตนะครับคุณเจนนี่ได้บอกว่าโหอาจจะเป็นเพราะว่าคนขับรถเนี่ยหลับในหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
ทัวร์คอนเสิร์ตยาวพอสมควรเพราะว่าไปจังหวัดตรังมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเกิดเหตุที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเนี่ยนะฮะส่วนแฟนหนุ่มเนี่ยนะฮะคุณยิวเนี่ยก็โดยสารมากับรถอีกคันหนึ่งไม่ได้อยู่ในรถคันนี้ด้วยนะครับเป็นรถเอาผ่าน
อืม ค่ะ อา
แต่ว่าทุกคนนั้นปลอดภัยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ โอ้โฮ ดูสภาพรถสิคะ พลิกตะแคงคว่ำแบบนี้ แล้วรถเนี่ยยับเยินเลยนะ เออ แต่ก็พระคุ้มครองนะคะ คนในรถเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แล้วก็ล่าสุดก็คือปลอดภัยดีนะคะ อืม
เนี่ยนะครับคนในวงการเองก็เมื่อวานนี้ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเต็มไปหมดเลยบอกว่าขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้พระคุ้มครองปลอดภัยทุกคนนะครับอันนี้นะฮะเป็นบางส่วนนะครับเพื่อนแฟนคลับศิลปินเข้ามาเยอะแยะมากมายเมื่อวานนี้นะฮะ
ค่ะ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะหลังจากเกิดเหตุทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนะคะพลตำรวจโทสุรพงษ์ถนอมจิตออกมาเปิดเผยเลยนะบอกว่าเบื้องต้นได้รับรายงานจากรองผู้กำกับสอบสวนสภ.พุนพินนะคะว่าพบอุบัติเหตุบนถนนสาย สี่สิบเอ็ด ขาล่องใต้ในพื้นที่ตำบลท่าโรงช้างอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะโดยรถที่เกิดเหตุเป็นรถโตโยต้าเอาผาดสีขาวนะคะทะเบียน เก้ากไก่มม้า หกเก้าเจ็ดห้า กรุงเทพมหานครเสียหลักตกลงไปข้างทางค่ะจากการตรวจสอบพบว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยนั่งโดยสารกันมา ห้า คนโดยเป็นยานพาหนะของศิลปินชื่อดังนะเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้วก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลท่าโรงช้างโรงพยาบาลพุนพินขณะนี้ยังไม่พบว่ามีอาการบาดเจ็บสาหัสนะคะโดยทางด้านของผู้ขับขี่เนี่ยก็คือนายศิริวัฒน์จริจิตค่ะอายุ ยี่สิบเก้า ปีทั้งนี้จากพยานในที่เกิดเหตุทราบว่าเบื้องต้นสาเหตุเกิดจากคนขับหลับในก็เลยทำให้รถยนต์เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวและขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมของสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่ะ
อืม เนี่ยนะครับในช่วงปีใหม่แบบนี้ มันก็อย่างที่บอกแหละนะครับอยากจะให้ทุกคนนั้นตรวจเช็คสภาพร่างกายตัวเองให้ดีเหมือนกันเพราะว่าพอมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก
อืม ค่ะ อา
ล่าสุดเหมือนกันคุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุทางด้านเพจรักชนกสุวรรณเกตได้มีการโพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความนะครับวินาทีเฉียดตายว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากในใจตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่ายูจินต้องปลอดภัย ตอนได้ยินเสียงลูกร้องใจจะขาดให้ได้รีบปีนจากเบาะหน้าไปหาลูกแบบไม่คิดอะไรเลยรถเนี่ยพังยับเยินเลยนะครับแต่เราทุกคนในรถปลอดภัยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยเหลือและขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะไว้มีสติมากกว่านี้จะมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ ขณะที่เพจน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ได้มีการแชร์โพสต์ข้อความดังกล่าวพร้อมกับระบุข้อความว่าทุกคนปลอดภัยแล้วเหมือนกันนะครับเอามีเสียงนิดนึงใช่ไหมฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยฮะ
ไม่เป็นไรลูกป๊าป๊ากำลังมานะป๊าป๊ากำลังมาค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปไป ไม่ร้องไห้ลูกไม่ร้องไห้ โอ้ไม่เป็นไรลูก มันรับใน
อุ้มเด็กก่อนดีกว่าเออเดี๋ยวเด็กตกใจ อ่า จ๊ะเอ๋ไม่เป็นไรเก่งนะเก่งนะเราอ่ะ เก่งนะ เออ ไปนั่งบนรถก่อนไหมเนาะ นั่งบนรถก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมุนหมุนกลับไอ้ไอ้คนที่ยืนอยู่นี่ยืนเหมือนเดิมเลยหมุนกลับเลยช่วยประคองเขาขึ้นช่วยผมช่วยรับ
ทุกคนฮะถ้าดูในคลิปทุกคนอยู่ในสภาพที่ตกใจกันนะครับเมื่อวานนี้และหลังจากนั้นในส่วนของเพจรักชนกสุวรรณเกตก็ได้มีการออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่เป็นห่วงนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องยูจินปลอดภัยดีค่ะตรวจร่างกายอย่างละเอียดแล้วมีช้ำบริเวณหน้าผากนิดหน่อย น้องจะมีร้องไห้อยู่เป็นระยะค่ะนอนหลับก็ยังมีระเมอร้องไห้บ้าง เจนนี่ในสมองตอนนี้ภาพลบลงจากรถไม่ได้เลยยังรู้สึกเหมือนกระแทกตลอดเวลามีฟกช้ำที่ขาและก็แขน เนื่องจากได้รับแรงกระแทกนะครับตอนรถพลิกคว่ำระบมหนักสุดน่าจะเป็นตรงแขนค่ะ ตอนเกิดเหตุหนูไม่เจ็บอะไรเลยเป็นห่วงแต่ลูกเพิ่งมารู้ตัวตอนนี้เริ่มเมื่อยและก็เจ็บมากขึ้นเป็นระยะค่ะ เพราะนั่งเบาะข้างคนขับป้าแนนกับป้าน้อยยังคงตกใจและก็เจ็บขาทั้งคู่ค่ะ ขอบคุณทุกข้อความทุกแชทนะคะหนูยังตอบไม่หมด เพราะกำลังกำลังใจที่ส่งมาเยอะมากๆค่ะสุดท้ายนี้หนูขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะหนูเสียใจมากๆค่ะอันนี้คือเป็น
อืม
หลังจากที่ คุณเจนนี่เนี่ยนะครับได้มีการอัปเดตสถานการณ์แล้วก็มีการโพสต์คลิปลงไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วเห็นว่าข่าวนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะ โอ้โห คือประชาชนให้ความสนใจมากนะ
ครับ
ถึงขั้นแบบติดเทรนด์การค้นหาใน Google Trend น่ะ อันดับหนึ่งเลยเนี่ย ข่าวเจนนี่รถคว่ำนะคะคือติดอันดับหนึ่งใน
ครับ
Google Trend ของเมื่อวานนี้ แล้วเช้านี้ทีมงานของเราเช็คเนี่ยนะ ปรากฏว่าคือคำค้นหาคำว่าทะเบียนรถเจนนี่
อืม
มาอันดับหนึ่งเหมือนกันเข้าใจว่าวันนี้หลายคนเนี่ยก็อาจจะอยากรู้ทะเบียนรถของคุณเจนนี่ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าเออก็เป็นวันหวยออกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะก็คือเป็นกำลังใจให้เธอนะคะ แล้วก็ได้รับข่าวดีว่าเธอกับครอบครัวเนี่ยปลอดภัย โดยเฉพาะน้องยูจินที่อ่ะก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมาย
อืม